สวัสดีครับ วันนี้มาสอน กันอีกรอบนะครับผม วันนี้มาสอนวิธีใส่ซองกุ๊น ตัว A10 นะครับ ตัว A10 นะครับ ตัวซองกุ๊นเขาจะมีแถมมา3รายการนะครับมีซอง มีตีนผีนะครับ แล้วก็มีฟันนะครับผม ซองตีนผีและฟันนะครับ โอเคนะครับ เริ่มจากการถอดตีนผีก่อนเลยนะครับผม ถอดจาน มา2ตัวนะครับ เอาจานเสร็จแล้วนะครับเลื่อนแป้นออกนะครับเลื่อนแป้นออก เอาจานออกแล้วก็ฟันออกเลยนะครับน็อต2ตัวเช่นกันครับ แล้วก็ใส่ฟันตัว3แถวเลยนะครับ ตัวที่แถมมานะครับขอบคุณครับ น็อต2ตัวครับ ขันให้แน่นนะครับ แน่น แล้วก็จับซองใส่นะครับซองนี้เราต้องขันน็อตตัวนี้ให้แน่นนะครับ ขันน็อต2ตัวหลังนี้ให้แน่นหน่อยแล้วก็น็อตตัวนี้ให้แน่นนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยขันนะครับมันจะเคลื่อนได้นะครับ เราก็ตั้งระดับซอง นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคเราใส่ซองนะครับ ถ้าเป็นซอง A10 เนี่ยคุณลูกค้าต้องปิดถ้าเป็นคอมจากคอมนะครับต้องปิดมีดนะครับ เพราะมีดอาจจะไปชนฟันนะครับเพราะฟันค่อนข้างจะใหญ่ นะครับ ถ้าเป็นพวกจักรคอมนะครับไม่สมควรที่จะใช้มีดนะครับมีดตัดได้ล่าง นะครับ เมื่อใส่ฟันเสร็จแล้วใส่จานเสร็จแล้วนะครับแล้วก็หมุนจักรดูนะครับหมุนจักรดูขอบคุณนะครับ ลองหมุนจักรดู นะครับหมุนจักรดูนะครับฟันตัวนี้นะครับ จะโยกลักษณะไปมาใช่ไหมครับถ้าหมุนมาข้างหน้าส่วนใหญ่จะชนหน้านะครับมันจะเกิดอาการดังนะครับ ดังเพราะว่าตัวฟันนี่ชนนะครับถ้าเราปรับห่างแล้วมันก็จะชนนะครับ มันก็จะชน ให้เรายกหัวขึ้นนะครับ ยกหัวขึ้น นะครับ ถ้าชนนะครับพูดถึงถ้าชนนะครับถ้าไม่ชนก็ไม่เป็นไร นะครับตัวนี้นะครับตั้งตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้นะครับ นี้ นะครับ ให้ขันออกนะครับ ขันออกแต่แล้วตอกไปข้างหลังหน่อยหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวโยกฟันหน้าโยกไปครับเห็นไหมครับ นะครับ ยกข้างหลังหน่อยหนึ่ง เมื่อเราต้องการให้ห่างหน่อยแล้วเราก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นฟันตั้งสูงต่ำนะครับถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นฟันสูงต่ำตัวนี้เป็นฟันโยกใหม่โยกมาตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ยกหัวจักรลงนะครับ เห็นไหมครับก็จะห่างขึ้นเห็นไหมครับก็จะไม่ค่อยชนไม่ชนแล้ว ส่วนใหญ่ที่ซื้อไปก็จะชนนะครับดังปักปักปักนะครับ แล้วก็ปรับกันไม่ถูก เมื่อสำเร็จ ที่ทำนี้แล้วนะครับสำเร็จแล้วก็ ใส่แป้นใส่ตีนผีนะครับ ใส่แป้นใส่ตีนผี เช็คดูว่าตีนผีตรง โดนเข็มไหมครับเราต้องเช็คก่อนทุกครั้งนะครับถ้าไม่ชนถ้าตั้งแล้วมันชนนะครับเราก็ต้องตั้ง น็อตตัวนี้นะครับให้ไม่ให้ชน นะครับถ้าส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่จะพอดีครับ นะครับให้ตรงกลางนะครับ <coughs> ให้ตรงกลาง เสร็จแล้ว <coughs> เราก็ จับซองใส่ได้เลยนะครับ จะผ้าใส่ซองนะครับ ต้องให้ผ้าเสมอซองพอดีนะครับเสมอจากปากทางนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่เสมอมันจะเกิดปัญหาเรื่องย่นนะครับเรื่องเป็นโจกเรื่องเป็นจีบเรื่องย่นอะไรเนี่ยนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็พันหาง ให้ครบนะครับพันหาง ให้ตึงเกิน แล้วก็ปัดไปข้างหลังนะครับ นะครับ แล้วเราก็ผ้าใส่ เช่นกันครับ ผ้าใส่นะครับ ระหว่าง นะครับ นะครับ ให้ชนซองนะครับ ออกมาสวยครับตัวนี้สวยเท่ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับว่า ให้ ตะเข็บเล็กตะเข็บใหญ่นะครับเป็นตัวนี้ตัวตั้งนะครับ จะตั้งยากนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นโยกเข้าโยกออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าดูนิดนึงครับผมนะครับ นะครับ A10 นะครับ พับบนพับล่างนะครับ อาจจะไม่ชัดเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูอีกทีนะครับ นะครับ แล้วก็แย่ไปเลยครับ แย่ไปเลย อ๋อผิดลาย เสร็จดูได้เลยครับเห็นไหมครับบนล่างเท่ากันนะครับ นะครับไม่ยากครับไม่ยาก นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ